ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว โอ้เมื่อคืนลืมชาร์จแบตเหรอเนี่ย สัญญาณแจ้งเตือนไม่เด้งเหรอครับคุณผู้ชม มาแล้วยังเด้งดึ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 ง
ตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่นี่น้ำผึ้งเหล้าเลย
โอ้โหหนัก ไข่นี่ ไอ้นี่เองเหรอ เดี๋ยว ซื้อหรือว่าไก่
ให้
เก็บมาจากเล้าหรือยังไง
สวัสดีครับผม
นึกว่ามีเล้าไก่เก็บ
สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะฮะ
ไข่ไก่อะ
วันนี้ที่เท่าไหร่แล้ว 2 พฤศจิกายนแล้วเหรอ เดือนที่ 11 ของปีแล้วนะฮะคุณผู้ชม เปลี่ยนไป เดินหน้าไปอย่างรวดเร็วนะครับ อุณหภูมิเช้านี้เป็นอย่างไรนะฮะ อุณหภูมิกุดเรือคำ ตอนนี้ 6:18 น.นะฮะ ของเช้าวันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 อุณหภูมิ 23 องศานะครับผมนะเช้านี้นะฮะ 23 องศานะครับ บรรยากาศ เมื่อวานนี้นะพี่เสือได้บอกไปแล้วนะว่า วันสุดท้ายที่เห็นทุ่งรวงทองนะเพราะว่าวันนี้ไม่มีแล้วนะ <laughs> เราก็ทำการเกี่ยวข้าวเสร็จนะเรียบร้อยนะฮะ เห็นไหมฮะ เหลือแต่เขาเรียกว่าอะไรนะ ตอสั่งข้าวนะครับ ไม่มีข้าว เหลือแต่ต้นข้าวนะฮะหรือว่าเรียกว่าตอสั่งข้าวนั่นเองนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงไปนะฮะ นะเราก็เดินลงมาที่ทุ่งนานะครับ นี่นะฮะบรรยากาศแบบนี้เลยนะฮะตอนนี้ โอ้ย่าเอามาผูกไว้ตรงนี้ไหมวันนี้เนี่ย พงสุดา
ฮะ
นี่ไงหญ้าสวยๆเนี่ยพาบุญเหลือบุญรอดมาผูกไว้ใกล้ๆตรงนี้ไหมเนี่ย หญ้าเขียวๆอ่อนๆ
ปลูกนี่แหละปลูกไว้แถวนี้แหละ
ฟางมาละเอียดเยอะนะงอจะกินว่า
กิน ไปเรื่อย
กินเมื่อวานเอาให้มันกินแล้ว
ฮะ
เมื่อวานเอาให้มันกินแล้วมันกินอยู่
ปล่อยเลยวันเนี้ย เอาปล่อยในนาเลย
ๆไม่อยู่นะถ้าปล่อยมันไป
ปล่อยกลางทุ่งเลยเหรอ
เออ
มันไปเลยแหละ ไม่รู้ว่าจะไปหามันที่ไหนอะถ้าปล่อย
<laughs>
ฝนไม่ตกค่ะฝนไม่ตกอยู่ตั้งแต่เมื่อวาน
เรามานั่งไลฟ์กลางทุ่งนานะฮะในเมื่อทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเราก็เปลี่ยนสถานที่ไลฟ์บ้างแล้วกันนะฮะ
ค่ะก็ มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ
สวัสดีครับผม นะคุณ
ดูน้อง ชอบใจ
ลินดานะฮะสวัสดีครับคุณเอเอสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ
ของใครมาจากไหน
อาอีอัมพรใช่ไหมฮะ น่าจะใช่เนาะเดี๋ยวดูรูปก่อนนะพี่เสือดาวจากนามสกุล SATU SAETUNG น่าจะใช่แหละนะฮะสวัสดีทุกท่านนะครับผมนะเนื่องจากว่าตอนนี้ Account ของ YouTube นะทั้งภาษาไทย นะฮะแล้วก็ภาษาอังกฤษแบบเดิมหายไปหมดนะฮะกลายเป็นตัวแอดนำหน้านะครับ แล้วก็บางทีขึ้น อะไรก็ไม่รู้ตามหลังนะฮะบางท่านอาจจะมีนะชื่อเดิมนะมีนามสกุลเดิมค้างอยู่บ้างนะฮะแต่บางท่านนี้เปลี่ยนไปเลยนะฮะโดยเฉพาะท่านที่เคยตั้งเป็นภาษาไทยตอนนี้เป็นภาษาอังกฤษแล้วไม่มีเค้าโครงเดิมเลยนะครับ ก็อาจจะนะ เดาจากรูปนะแต่รูปมันจะเล็กหน่อยนะครับบางทีก็เดาไม่ถูกเนาะนะครับต้องขออภัยด้วยเนาะนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะจะพยายามจำ <laughs> คุณเอเอสวัสดีครับผมคุณฉลองสวัสดีครับอันนี้แปลกยังเป็นภาษาไทยอยู่เหมือนเดิมของคุณฉลองเนาะ
ผ้าใบอยู่
นะฮะคุณลำพันธ์สวัสดีครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะเข้ามาและพูดคุยทักทายกันส่งรอยยิ้มส่งกำลังใจส่งข้อความสติกเกอร์ให้กันนะครับผมนะ ขอบคุณนะครับ คุณเค VKS อันนี้ยังเหมือนเดิม นะครับขอบคุณนะครับผม คุณแองเจิลนะฮะเอารถ นะมาเก็บฟางมาไว้ให้บุญเหลือบุญรอดนะฮะ ก็เห็นย่าบอกว่ามันจะต้องตากอยู่สักประมาณสักนะ 3 4 5 แดดก่อนนะฮะเสร็จแล้วถึงจะเอา อะไรนะ ถ้าเราจะอัดก้อนเนาะนะถ้าเราจะอัดก้อนนะเราก็จ้างรถให้เขามาอัดก้อนนะฮะ ก้อนละ20 บาทนะเห็นนิตยาบอกอย่างนั้นนะฮะ เขาจะเก็บค่าอัดก้อนนะ20 บาทนะครับ คาดว่านะฮะทั้งหมดนี่นะเราอาจจะได้ประมาณสัก นะ30 ก้อนในมั้งนะครับหรืออาจจะไม่ถึง <laughs> เขาจะมาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
ไม่ถึง
ไม่ถึงใช่ไหมย่า
ไม่ถึง
ไม่ถึงจริงๆเหรอ
ไม่ถึงมันไม่ได้กว้าง2 ไร่หนึ่ง
อ๋อสรุปแล้วไม่ถึง2 ไร่
2 ไร่
แล้วคิดว่าจะได้กี่ก้อนถ้าเราอัดฟางก้อนเนี่ย
องค์กองมาที่เยอะ
20ได้ไหม
ได้อยู่20
ประมาณ20ก้อนได้นะฮะ แต่ถ้าเราไม่อัดก้อนเราก็อาจจะต้องค่อยๆทำเนาะ
กล่องอันนี้เอาไป
นะค่อยๆเก็บวันละนิดวันละนิดนะฮะค่อยๆเดินเก็บ นะฮะแล้วก็ไปหาที่เก็บ นะฮะ
มันก็ผิดไม่ได้
ตรงท้ายทุ่งนะฮะใกล้ๆกับคอกวัวของเรานะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกที่หนึ่งเนาะนะฮะรอตัดสินใจนะฮะรอป้าตัดสินใจแล้วกันนะฮะว่าเราจะทำยังไงเนาะครับ
ถามนิตยาว่า
ยาย
นา
ให้นาตาแม่ก็ไม่แม่
คนไหนที่เขาไม่เอาฟางไว้
อืม
ที่เขาไม่เอาฟางนะเราก็ไปขอเขา
อย่างนาตรงหลักบ้านป้าอ้วนน่ะเขาก็ไม่เอาฟางนะครับ
ที่เขาไม่เอาฟางน่ะนะ
ก็คือหลังการทำนาเนี่ยบางบ้านนะฮะที่เขาไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้
ไม่เอาฟางไม่มีงัวไม่มี
ยงควายอ่ะ เขาก็จะไม่เอาฟางเนาะนะฮะเพราะว่ามันจะต้องเสียเงินในการที่จะมาอัดก้อนก้อนละ20 บาทเนาะนะฮะ ก็จะมีคนที่เขาแบบไปขอซื้อไปขอใช้ฟางในที่นาของคนนั้นนะครับแล้วเขาก็ให้เป็นค่าตอบแทนไปนะเราก็ต้องพูดคุยกันนะว่านะขอฟางขอเนี่ยแหละ ที่มาจากการนวดข้าวเสร็จแล้วเนี่ยนะทั้งหมดนะในแปลงที่ของคุณมีเท่านี้เท่านี้ฉันประมาณนี้นะฮะก็ตีราคากันไปนะแล้วแต่การตกลงนะครับ นะส่วนของเราเนี่ยนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะเก็บฟางแบบธรรมดาหรือว่าเอาไปอัดก้อนนะฮะขอบคุณนะครับ ขอบคุณคุณนะทวีพุ่มทองนะบ้านเราฝนตกมา2 วันแล้วนะตอนนี้ก็ยังตกอยู่เลยนะคุณทวีอยู่จังหวัดอะไรครับผมขอบคุณนะครับผม นะคุณสุขใจนะติดตาม นะยามเช้าเจ้าเสือนะฮะจากป้าอัมภัยนะรับชมจากลำพูนเจ้านะครับลำพูนฝนตกตลอดคืนเลยนะเช้านี้ก็ยังตกไม่หยุดอ๋อครับผมนะขอบคุณนะครับ Good morning Tiger นะฮะคุณ DJ USA นะ Good morning ครับตอนนี้บ้านเรามัน6 โมงใช่ไหม ทางอเมริกาก็น่าจะประมาณสักนะ5 โมงเย็นหรือเปล่าเนาะนะประมาณสักบางที่อาจจะ4 โมงครึ่ง5 โมง นะครับไม่เกิน6 โมงนะครับ ขอบคุณนะครับคุณน้องวิรุธสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ คุณวรนันท์นะฮะคุณวรนันท์บอกว่าน้องวัวได้กินฟางแล้วเนาะ ตอนแรกอ่ะเขาไม่ยอมกินเลยนะฮะจากที่เราไปเอาฟางมาให้เขากินเนี่ยเขาจะกินแต่หญ้าแต่เมื่อวานนี้ได้ทดลองเอาไปนะตอนเย็นเนาะถ้าใครได้ดูในไลฟ์สดที่นะพาน้องวัวเข้าคอกเนี่ยนะเสือกับย่าก็ได้ไปขนฟางที่มาจากการนะเกี่ยวข้าวนวดข้าวแล้วเนี่ยไปให้เขากินปรากฏว่าเขากินนะฮะคือตอนแรกเขาก็ดมๆก่อนนะฮะแล้วก็ในที่สุดก็ตัดสินใจกินนะมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะเดี๋ยวพาไปสัมผัสเลยนะ <laughs> ฟางใหม่นะมันจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆอยู่นะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่นะครับมันยังไม่กรอบสักเดียวเนาะนะครับมันยังมีความชื้นนะฮะแล้วก็ เอาตรงๆนะ FC คงจะเคยได้ยินเนาะนะฮะ คำว่ากลิ่นหญ้าไอดินกลิ่นหญ้าเนี่ยนะครับเนาะ ไอดินกลิ่นหญ้านะคืออะไรที่เป็นกลิ่นที่มาจากธรรมชาติเนี่ยนะฮะโดยเฉพาะถ้าอยู่ในพื้นที่ที่ ทุ่งนาของเราเองนะฮะแล้วก็มั่นใจว่ามันไม่มีสารเคมีใดๆนะฮะแล้วไม่มีการฉีดยาฆ่าแมลงใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ มันจะทำให้กลิ่นที่มาจากกลิ่นธรรมชาติแบบนี้นะฮะมันหอมนะมันเป็นกลิ่นที่เราได้สัมผัสแล้ว มันจะโล่งใจนะคุณผู้ชมนะฮะมันได้ความรู้สึกที่ นะสบายนะคล้ายๆกับ ถ้าเปรียบเทียบไปก็เหมือนกับสมุนไพรชนิดหนึ่งแหละนะฮะแต่นี่คือมันคือกลิ่นจากต้นข้าวนะฮะโดยเฉพาะนาของเราปีนี้ไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้นเลยเนาะนะครับ นี่นะฮะได้กลิ่นหอมจริงๆนะเพราะว่าเวลาเขานวดข้าวเกี่ยวข้าวเนี่ยนะเขาสับนะฮะเขาสับไปเลยเนี่ยเครื่องจักรเนี่ยนะฮะมันจะสับไปกลางลำต้นใช่ไหมฮะมันก็จะได้กลิ่นข้าวออกมาแบบนี้เลยนะฮะ นี่นะคุณผู้ชมนะครับ สวัสดีทุกท่านครับผมนะอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจนะครับ นะขอบคุณคุณน้องวิรุธนะฮะเกี่ยวนะ <laughs> เกี่ยวนะฮะเกี่ยวเสร็จเรียบร้อยนะครับผมนะ ขอบคุณคุณซัมซุงนะ605ครับผมคุณจินดาวันสวัสดีครับขอบคุณครับผม นะขอบคุณคุณ นะ FC จากญี่ปุ่นนะครับพี่ดวงใจบุญมาสวัสดีตอนเช้าครับผมขอบคุณครับ นะคุณสมปองสวัสดีครับ นะคุณรัตดานาวีสวัสดีครับผมนะคุณกุ๊ก6092นะฮะ คุณ นะแฮปปี้สวัสดีครับคุณพยุงบุญอินนะฮะขอบคุณนะครับคุณเขม VKS นะฮะขอบคุณนะครับ คุณทวินทองบูรณ์นะฮะคุณสุรีพรสวัสดีครับขอบคุณครับผมน้องเสือพี่เห็นกองข้าวป้าแตนแล้วพี่ขำ อย่าว่าแต่ FC ขำเลยนะเมื่อเสือFC จำได้ไหมเนาะเวลาพี่เสือทำคลิปตอนเช้านะฮะหรือไม่ก็เวลาไลฟ์สดตอนเช้าเนี่ยเราก็จะนั่งโม้นะฮะนั่งอารัมภบทนะฮะ คุยสดิบดีเลยว่าโอ้ข้าวเราปีนี้มันสวยนะถึงแม้ว่าจะมีพื้นที่ลดลงนะฮะลดลงไปหลายแปลงนะฮะลดลงไปหลายจุดหลายส่วนแต่ข้าวของเรางามนะนี่นะเราก็จะอธิบายนะเวลาถ่ายคลิปนะข้าวของเรากอใหญ่นะฮะข้าวของเรารวงโตนะฮะมีรวงตกหล่นให้เห็นบ้างไหมเนี่ย ข้าวของเรารวงโตนะฮะเราน่าจะได้กันปีนี้นะไม่ต่ำกว่า30กระสอบนะเพราะปีที่แล้วเราได้อยู่ทั้งหมด22กระสอบใช่ไหมแล้วก็โอ้ยนะฮะดีอกดีใจนะฮะ ที่ไหนได้นะ ตอนที่เขาลงเกี่ยวเนาะเราก็คิดว่านะน่าจะข้าวไปเทสัก2รอบเนาะ นะครับรอบแรกกันเต็มตู้นะ นะเต็มตู้ที่เขาเก็บ เม็ดข้าวเปลือกนะฮะตอนที่เขานวดข้าวอยู่ในนาเนี่ยนะครับไปเทก่อนรอบนึงนะครับที่ไหนได้ เกี่ยวจนเสร็จรอบเดียวจบเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องมานะฮะพักไม่ต้องมานะ อะไรนะเตรียมแยงปูนะเพื่อให้เทข้าวรอบแรกแล้วมาเกี่ยวต่อรอบสองนะไม่ต้องเลยนะ ม้วนเดียวจบนะคุณผู้ชมนะ โอ้ แถมนะฮะแถมตอนปล่อยออกมาเนาะนะครับโอ้ยพี่เสือแบบขำตัวเองแล้วก็อายตัวเองมากเลยถึงนึกถึงกับพูดในใจว่าโอ้ย เมื่อวานวันเสาร์ใช่ไหมที่เราเกี่ยวข้าว วันอาทิตย์เนี่ยนะครับฉันจะกล้าขึ้นไลฟ์สดไหมฉันอาย FC เหลือเกินฉันโม้ไป นะฮะไปถึงไหนตอนไหนว่าจะได้30กระสอบเนาะนะครับ พอเขาปล่อยข้าวออกมานะฮะ จากปล่องนะถ้าใครได้ดูในคลิปเนาะ พอปล่อยออกมาฮะ หมดแล้วเหรอ นะครับมันเร็วมากเลยนะ ถ่ายเกือบไม่ทันนะฮะถ้าใครได้ดูคลิปตลกมาก นะจังหวะที่ข้าวถูกปล่อยออกมาจากปล่องที่เก็บข้าวเนี่ยนะครับ ไม่ถึง1 นาทีนะมันเร็วมาก โอ้โหดูพื้นที่เราตากข้าวเนาะนะพื้นที่เรากว้างใหญ่โตมากนะครับ หน้าลานองค์ปู่นะเป็นลานซีเมนต์อย่างดีนะเป็นที่ที่ตากข้าวที่น่าจะดีที่สุดในอันดับต้นๆของประเทศไทยแล้วนะลานตากข้าวของเรานะครับ <laughs> มี พื้นลาดซีเมนต์เตรียมพร้อมสักขนาดนั้นเนาะนะทางด้านทิศเหนือเนี่ยนะฮะก็นะคาดว่าไม่ต่ำกว่า 300 ตารางเมตรเกือบไร่นะเฉพาะพื้นที่ด้านเหนือนะตรงลานรำด้านหน้าเนี่ยนะครับ หน้าออฟฟิศเนี่ยนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะของลานองค์ปู่อีกเนาะเป็นจุดลานรำเดิมตรงศาลาพิยุโรนะนั่นก็น่าจะประมาณอีกสัก300 ตารางเมตรนะฮะรวมพื้นที่เบ็ดเสร็จแล้วเฉพาะลานตากข้าวเนี่ยนะ600 ตารางเมตรนะฮะเฮ้ย600 ตารางวาพูดผิด ประมาณไร่กว่านะครับ ตกแล้วประมาณไร่กว่าเฉพาะพื้นที่ตากข้าวนะฮะ แต่พอปล่อยข้าวออกมาจากปล่องปุ๊บ นะโอ้ยนะคาดว่าน่าจะประมาณสัก18นะครับ <laughs> ป้าแตนแกแม่นนะ ป้านี่แม่นมากเลยนะพี่เสือบอก คือพี่เสือเนี่ย ทุกครั้งที่ทำคลิปเราไลฟ์สดเนี่ย บอกกับ FC ตลอดเลยว่ายังไงก็ไม่ต่ำกว่า30นะแต่วันนั้นนะป้าแตนเดินดูข้าวเนาะ คือนานๆป้าเขาจะมาทีหนึ่งนะเขาก็จะมองมองมองเขาเห็นว่าบางจุดมันก็บางบางจุดก็ไม่แตกกอนะป้ายังบอกเลยนะว่าได้ประมาณสัก10กว่านะครับถ้าใครได้ดูคลิปช่วงที่ใกล้จะเกี่ยวข้าวช่วงท้ายๆเนี่ยที่ป้าแตนเดินมาถ่ายเนี่ยป้าก็พูดเองเลยนะบอกว่าจะได้ประมาณสัก10กว่ากระสอบเนาะนะครับพี่เสือก็เห็นแยงกับป้าอยู่ตอนที่ดูคลิปของป้านะก็เห็นแยงอยู่ในใจนะมันจะใช่เหรอ10กระสอบได้ยังไงข้าวสวยสักขนาดนี้นะครับ ผลสุดท้ายนะฮะเป็นจริงนะคุณผู้ชมนะฮะ ได้หนึ่งกองทรายเล็กๆนะฮะประมาณสักคือถ้าเราไปซื้อทรายมาก่อสร้างเนี่ยนะฮะกองข้าวกับกองทรายเนี่ยคือประมาณคิวเดียวนะครับ ประมาณแค่คิวเดียวเท่านั้นเองมันกองเล็กๆน้อยๆเนาะนะฮะก็นะถือว่า อะไรนะขำๆกันไปแล้วกันนะคุณผู้ชมนะฮะส่วนจะได้เท่าไหร่นั้นก็ ยังไม่สามารถสรุปได้นะครับ เราต้องรอตากข้าวไว้ก่อนเนาะนะฮะมันให้เริ่มต้องตากข้าวให้แห้งสนิทก่อนนะบางท่านบอกว่านะตากไม่ต้องถึง5วันนะคือย่าบอกว่าตาก5วันแต่ FC บอกว่าพิมพ์มาในคอมเมนต์นะบอกว่านะถ้าแดดดีๆนะ3วันนะครับ ถ้าแดดแรงๆนะแดดพอดีพอดีเนี่ยนะครับไม่ถึงกับแดดแรงหมายความว่าถ้าแดดปกติเลยเนี่ยนะตากประมาณ3วันถ้าตากนานกว่านั้นมันจะทำให้เม็ดข้าวเนี่ยมันแห้งเกินไปนะเวลาเราเอาข้าวของเราไปสีนะข้าวมันจะหักนะอันนี้ก็เป็นนะคำแนะนำนะจาก FC มานะครับแล้วพี่เสือก็เพิ่งนึกออกเนาะว่าที่บ้านที่สุรินทร์เนี่ยเขาก็ตากแค่3วันนะครับ ไม่ได้ตาก5วันนะ เดี๋ยวนะต้องมีการพูดคุยนะในกลุ่ม <laughs> ของเรานะฮะโดยเฉพาะย่าชิเนี่ยนะฮะหมายอีกครั้งหนึ่งนะว่าเราไม่จำเป็นต้องตากข้าวถึง5วันนะครับแล้วเมื่อวานนี้ก็นะถ้าใครได้ดูตอนที่นะรถไถมาถึงไอ้รถไม่ใช่พูดผิดรถนวดข้าวมาถึงใหม่ๆเนี่ยนะครับ นะพี่เสือก็นะ ยังไม่มั่นใจนะว่า มันจะสามารถลงไปจุดที่เป็นดินโคลนหรือเป็นน้ำได้หรือเปล่านี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งนะที่ย่าชิพาพวกเราเกี่ยวข้าวเนาะเกี่ยวข้าวด้วยมือนะครับเพราะกลัวว่ารถเกี่ยวข้าวเนี่ยนะรถนวดข้าวเขาจะลงไปในน้ำไม่ได้นะแต่ผลสุดท้ายเป็นไงครับ โอ้โหรถมันแข็งแรงมากเนาะนะครับมันสะเทินน้ำสะเทินบกนะมันจะขึ้นคันนามันจะขึ้นเนินมันจะไปน้ำไปตรงจุดโคลนนะข้าวที่ล้มอยู่กับพื้นอยู่กับดินอยู่กับน้ำมันเอามาหมดนะฮะมันจัดการมัน นะเก็บเรียบนะฮะไม่มีเหลือเลยคุณผู้ชมนะผลสุดท้ายนะก็นะหลายท่านก็ขำนะบอกแล้วว่าไม่ต้องเกี่ยวไม่ต้องเกี่ยวรถเกี่ยวข้าวมันเกี่ยวของมันได้เองมันไปของมันได้หมดเลยนะครับ แอดมินแอนนะครับแอดมินแอนเมื่อวานนี้ก็นะมาดูการเกี่ยวข้าวมาถ่ายคลิปด้วย นะครับ ก็ขำนะฮะ <laughs> เพราะว่าโดนย่าชิหลอกแล้ว โดนย่าชิหลอกแล้วนะมันไปได้รถเกี่ยวข้าวที่ไหนก็ตามจะรุ่นไหนรุ่นใหญ่รุ่นเล็กมันไปได้หมดเลยนะไม่ต้องไปเกี่ยวรอนะไม่ต้องไปกลัวว่าน้ำมันจะไปไม่ได้เนาะนะก็ นะสนุกสนานกันไปนะคุณผู้ชมเนาะนะครับ ขอบคุณนะฮะมัวแต่อ่านมัวแต่นะพูดขำๆนะก็เลยไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยเมื่อกี้อ่านถึงไหนขอบคุณคุณวันเพ็ญคุณพี่แดงนะฮะขอบคุณนะครับ นะคุณอาดัมเหรอฮะอ๋อชื่อเพราะจังคุณอาดัมสวัสดีครับผมนะขอบคุณนะครับคุณทวินนะฮะขอบคุณนะครับ คุณป้ารักสวัสดีครับผมนะน้องเสือลองทานให้พี่ดูหน่อยสิจ๊ะอ๋อพี่ราตรีสวัสดีครับผม นะฮะขอบคุณนะครับ บ้านพี่4:30จ้านะครับผมนะขอบคุณคุณเจนี่ครับ นะสวัสดียามเช้าพี่เสือสวัสดีครับผมคุณดีเจ USA นะฮะ5:30นะครับผมคุณเอมมี่คุณจำปีนะฮะคุณแฮปปี้นะฮะเยอรมันนะฮะตกทุกวันตอนนี้นะฮะอ๋อคุณทวีอยู่กำแพงเพชรนะฮะขอบคุณนะครับตรงคอกทำเป็น2ชั้นไว้เก็บฟางอ๋อใช่ใช่เคยเห็นเนาะนะครับ นะเขาจะเหมือนกับนะต่อขึ้นมาอีกนะเขาเรียกอะไรนะ สมมติเราต่อมาอีกหนึ่งคู่เสาเนาะนะต่อมาหนึ่งคู่เสาปุ๊บนะแล้วเราก็ทำความสูงนะฮะยกพื้นขึ้นมาสักประมาณถึงหน้าอกเรานะฮะถึงหน้าอกเรานะแล้วก็สามารถนะเอาฟางนะไปเก็บไว้ข้างบนเนาะนะส่วนข้างล่างนะก็สามารถเก็บของอย่างอื่นได้เดินลอดผ่านไปผ่านมาได้เนาะนะเคยเห็นนะครับ ขอบคุณครับ ฟางบ้านเราดีนะไม่มียา นะให้วัวกินได้ดีนะครับผมนะขอบคุณนะครับเอ้า ไปแล้วเหรอ อ้าวได้เวลาเดินทางแล้ว <laughs>
เดี๋ยวแม่มานี้
ตอนแม่มาอีกเด้อ
คราวนี้อยู่ระยะยาว
ไอ้พวกติดใจตอนนี้อยู่ระยะยาว
อ้าวนั่นก็
เดี๋ยวนี้เป็นหนุ่มแล้ว
ติดใจรถไฟฟ้ายายบอก
ถ้างั้นปิดเทอม
อ้อ
สูงกว่ายายแล้ว
<laughs> ปิดเทอมเดือน
โอ้ยไม่ทันเขาไป
เมษาต้องมานานๆ
เออ
โอ้ยไม่ทันเลยเมื่อกี้น่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
จ้าสวัสดีค่ะ
เดินทางปลอดภัยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับเขาใส่เสื้อเป็นทีมนะเนี่ย
แล้วเราล่ะเฮ้ยวันนี้เราก็เป็น
<laughs> ฮะ
เออ
ทีมแล้วเนี่ย
<laughs> ได้เวลาน้องบุ๊กน้องเบ๊ก
รถนี่มันนอนได้มันอะไร
อ๋อเบาะลาด
อ๋อ
เอ็นลงไปอ๋อ
ไปก็นอนมาตลอด
เหรอ
ดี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  bye bye
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจ้ะ
สวัสดีพี่แอนยัง
สวัสดีทุกคนแล้ว <laughs>
แล้วคนไหนพี่แอนคน นี้พี่แอนบอก
ใครหล่อที่สุดใครหล่อที่สุด นั่น
ใครสวยที่สุดใครสวยที่สุด
<laughs>
ยาย
เฮ้ยโอ้ยายสวยที่สุด
โอ้ ย
โอ้
ชมยายสวย
ย
ต้องชมยาย
<laughs>
พี่เบก
สวัสดีครับบ๊ายบายลูก
พี่แอนบาย
ไปแล้ว ตาแตกเลยเรา
<laughs>
หน้าแตกเลย
เดินทางแล้วนะฮะ
เอา
อ่ะคลิปนี้ก็
น้องบุ๊กน้องเบ๊ก
เ
ประมาณนี้นะคะ
นะฮะ
ชื่อไหมถ้าไม่ชมเจ้านี่
หลานของป้าไทยบ้านนะฮะ
จะเขากลัวไม่ได้ค่าขนมไง
เดินทางมาส่งเมื่อวานมาถึงกี่โมงนะ
เออ ไปเดินทางแล้ว
บ่ายโมงครึ่ง หรือว่ายังไง
ประมาณนั้นแหละ
เออตอนนั้นพี่เสือ
ไปที่บ้านขี่
เอ๊ะพวกเรา
กับย่า
รถเข้ามามื
อยู่ไหน
ไม่อยู่
แล้วพวกเราอยู่ไหนตอนนั้น
ดไม่มีใครสักคนเลย
แอนนอนอยู่ในครัวกลางเสือกับ
เหรอ
ยาชิไปซื้อของที่
เราไม่ได้นอนหลับ
ตลาดบ้านม่วง ไม่ได้นอนหลับ
แต่รถเสือจอดอยู่นะ
เราไม่ได้นอนหลับแต่เรา
เอ็นตัว
เสือ
<laughs> เอ็น
ไปที่บ้านมารถเสือจอดอยู่นะ
ไม่ได้นอนหลับเรานอนดู
<laughs> ฮะ
รถเสือ
โทรศัพท์
เหลือเรากิน
จอดอยู่นะ
เออ
ข้าว
กินข้าวเหรอ
เห็นจ่าบอกกำลังกินข้าวเห็นรถ
กินข้าวรีบที่จะ
นั่น
เข้ามา
รถจะ
มันคนละ
แต่จ่า
มา
ช็อต
ไม่นึกว่าเป็นรถ
แล้ว
กัน
ของ
ทำไมไม่มีใครเห็นนะ
จ่าเห็น
เอาเราไม่รู้ว่ารถคันนี้เป็นรถป้าไทยบ้านเรา
เออ
อ๋
ไม่รู้เห็นอยู่
โอ
ร้ถเข้ามาเนี่ย
อ
ใช่
เพราะว่ารถ
เห็น
เห็นพี่แอนบอกจะมองแต่พอรถที่คันที่จะอ่อนขับ
อ่า เออ
ใช่เรา
อ๋อมัวแต่จ้องคันนั้น
ไม่เรา
จ้องแต่คันนั้นเราไม่ได้จ้องคันนี้
ก็ ใช่ก็เห็นรถเข้ามาอยู่แต่เราก็
อืม
เออ
ไม่รู้ว่าเออรถคันนี้เป็นรถใคร
อ๋อ
เออเพราะว่าจ่าเอ็มบอกว่าเห็นอยู่
ตอนที่เราจะกินข้าวนั่นแหละเราว่า
ใจเอ็มบอกเห็นอยู่
เอารีบกินรีบกินกินแล้วก็รถจะมาแล้วรถจะมาแล้วรถเกี่ยวข้าวนั่น
อืม
อืม
แหละมันมา
อืม
แต่มานานอยู่นะกว่ารถจะเกี่ยวข้าวจะมา
พอดี อืม
อืม
เนาะ
เราก็กินข้าว
มานานแล้ว
แสดงว่ามานานแล้ว
ครับ
มานานแล้ว
อืม
พวกเราก็มัวแต่กินข้าวอยู่นู่น
แล้ว
ใช่
เหตุที่ป้าที่บ้านมาถึงเช้าเมื่อวานเพราะอะไรเพราะว่าเห็นบอกว่าจะมาถึงแต่เช้ามืด
ตี 2
ลูกเขยขับรถแวะทุกปั๊มมาแวะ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 แล้วก็
อืม
อ๋อ
มาถึงกุมวาปีมาเจองานแข่งเรือเด็กๆบอกอยากดู
อืม
ก็เลยแวะดู
ก็เลยลงดู
ลงดูใช้เวลานานเหมือนกัน
อ๋อมีงานแข่งเรือที่อำเภอกุมภวาปีซึ่งตรงนั้นมันจะมีสะพานข้าม
อืม
นั่นแหละนั่นแหละ
แม่น้ำ อ๋อที่เราข้ามประจำที่เราผ่านประจำ
ปอยบอกเอาแม่
อ่า
ตอนแม่ search มาแม่มาทางนี้ไหม
อ่า
ไม่รู้เหมือนกันนะแม่นั่งอย่างเดียวไม่สังเกตพลาขี่รถไป ตลาดนี้เคยแวะกับเสือเนี่ย
เออ
เออ
เวลาอ่านหนังสือเอ้าตลาดนี้
เออ
ทางนี้แหละมากับพี่เสือก็มาทางนี้แหละ
เออก็เลยพอเห็นแม่น้ำยิ่งมั่นใจ
พอดีเห็นตัวหนังสือยิ่งมั่นใจอยู่
อืม อ่
เพราะว่าตอ
อืม
า
นที่ไปกับเสือแวะซื้อตลาดเนี้ย
อ่าแวะซื้อของซื้อของกิน
นั่นแหละก็เลยบอกบอมก็เลยโอ๊ย
อืม
แม่เขามีงานแข่งเรือตรงไหน
อืม
เนี่ยสะพานข้างหน้านี้ป่ะมันมีน้ำอยู่
อืม อืม
มาเห็นจริงๆเลย
อืม
อืม
ไอ้สองคนบอกว่ามันสว่างพอดีนะ
อ่าอ่าอ่า
จอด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 พอดีหาข้าวกินกันด้วย
อ่า
อ่า
นี่แหละ
ก็เลยได้ดูงานแข่งเรือ
แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ไม่ได้ไปตักข้าวอ่ะกลัวร้านไอ้นั่นมันปิดคานเงิน เพราะว่า
จ้ะ
อ๋อตอนเย็น
กินข้าว
ตอนเย็นพาไปกินข้าวที่ร้านคามเงินครับ
อืม
เพราะว่ากลัวปิด
อืมอืมอืม
เพราะว่าเป็นร้านบ้านนอกเนาะ
อืม
จ้ะ
ปิดเร็วก็เลยพาไปกินข้าวกัน
อืม
แต่ไม่เป็นไรหรอกข้าวเราเยอะ
อืม
เห็นพี่แอนบอกว่า อะไรนะจบคลิปแค่นี้ลองมาดูอีกคลิปต่อไปว่าเราจะได้เท่าไหร่
ขอโทษ <laughs>
นั่นแหละข้าวเราเยอะไม่เป็นไรหรอก
เป็นไงเสือเมื่อวาน
แต่คลิปนี้ก็ประมาณ
ข้าว
หน้าแตกแล้ว
นี้นะคะ หน้าแตกแล้วใช่ไหม
FC บอกว่าทีหลังต้องทำประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ประมาณนี้
ฮะ
ประมาณอะไรประมาณคืบอะไรของ
ดำมาเหรอ
ไม่ประเด็นคือไอ้ต้นกล้าของเราอ่ะมันแก่แล้วย่าชิ
เออ เออเออเออ
เออข้าวมันขึ้นป่อง
บอก
เออ
แล้วดิ
ที่มันไม่ขึ้นปล้องมันไม่แตก
ข้าวมัน
สาเหตุคือ
กอ
เออ
ต้นข้าวมันแก่แล้ว
มันไม่แตกกอ
เออ
มันเป็นต้นกล้าที่
นะ
มันค่อยมันแตกกอแล้ว
เขาไม่ได้ เขาไม่เอาแล้ว
เขาไม่เอาแล้ว
ต้นกล้าที่เขาแบบว่าเขาทำเสร็จแล้วไงอ๋อเออ
ก็ดำนาเสร็จแล้ว
เอาไปไถแล้ว
อันนี้คือสาเหตุ
ไปเอาของเขามา
ได้ข้าวน้อยเราไปเอาต้นกล้าเข้ามา
เออนั่นแหละ
เป็น
เออ
ต้นกล้าที่อายุเกิน
อืม ความจริงอะ
มัน 2 เดือนแล้วที่เราไปเอานะต้นกล้าน่ะ
2 เดือนแล้ว
ความจริง ป้าเขาจะให้หว่านปุ๋ยอีกเราไม่ได้หว่านเลยปุ๋ยที่สอง
ต้องเดือนต้นจริงนะต้องเดือนกว่าๆแล้วเราจะไปเอามาดำ
ครับ
เออ
แต่อันนี้มันขึ้นป้องแล้ว
อืม
กล้าขึ้นป่องแล้วไง
มันก็เลยไม่แตกกอ
พูดไปก็ตัดคลิปไปไม่หยุดเลยนะมือนะ
อ่ะ เอา เดี๋ยว
<laughs>
แล้วเมื่อไหรเอาวัวออก
งัวเหรอเดี๋ยวลงคลิป
ฮะ
นี่
นี้ก่อน
นี่ลงนาเลย
เออเอาวัวลงนาเลยเนี่ย
นี่หลังบ้านเราเนี่ยเราอยากให้มันโล่งเราอยากจะทำนู่นทำนี่เรามีโครงการประมาณ
เออ
8,000 รายการ
ว่าไงย่าป้าว่าไงปลูกปอ
รออยู่
ป้าบอก
เทืองป่ะ
มันยังปลูกไม่ได้ป้าแถวบ้านมันเป็นอันนั้นที่ตมทั้งหมดเลยหนังบ้านค่อยนะ
เป็นไร
อืม
ค่อยปลูกค่อยว่าน่ะปลูกอยู่
ไม่
ปลูกผักกินก่อนก่อนปลูกปอเทืองขอปลูกผักสักรอบก่อน
ไม่เขาบอกถ้าปลูกปอเทืองตอนนี้อาจจะมีดอกพันงานองค์ปู่
ถ้าปลูกก็ปลูกมัน
เฮ้ย
จริงมันงาม
ก็หลายอยู่
จริง
ถ้าปลูกก็ได้แต่เว้นวรรคค่อยปลูกก็ตัด
ไม่ปอเทืองมีตรงนี้พอแล้ว หลังบ้านเราปลูกผักกินเถอะ
เออหลังบ้านเราปลูกผักไม่เป็นไรหรอก
<laughs> ปลูกผักกินเถอะเพราะ FC ว่ามาหลายคนแล้วบอกว่าที่เยอะแยะทำไมต้องไปซื้อผักกินนะครับ ยังเห็นคอมเมนต์หลายๆท่านเนาะนะพิมพ์เข้ามานะฮะบอกว่าที่ของเราเยอะแยะนะทำไมยังเห็นไปซื้อผักชีต้นหอมซื้อพริกซื้อมะเขือมากินแล้วนะครับคือตอนนี้นะฮะ เราทำนาเสร็จแล้วเนาะนะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นช่วงที่เราติดนาข้าวอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชมนะเราก็อาจจะนะมีพื้นที่ในการปลูกนะปลูกผักน้อยเนาะนะครับมันมีบางจุดเท่านั้นเองนะครับแต่ตอนนี้หลังจากทำนานะเกี่ยวข้าวนวดข้าวอะไรเสร็จเรียบร้อยนะแล้วก็มีพื้นที่เยอะแยะนะครับเพราะฉะนั้นก็นะก็อยากจะนะ FC จำได้ไหมสมัยเราอยู่สี่กอนะครับที่ของคุณพอลลี่เนาะนะที่เรามีโครงการปลูกผักเป็น
แข่งกันนะเนาะ
แปลงแข่งกันเป็นคู่
ป้าที่บ้านก็มาทันอยู่นะ
นั่นแหละตอนนั้นมันสนุกดีนะฮะแล้วก็อันนี้เราก็จัดพื้นที่แบบไม่ต้องเยอะเหมือนที่สี่กอก็ได้เพราะเราอยู่กันไม่กี่คนเนาะนะเราก็นี่แหละนะปลูกผัก นะคนละแปลงคนละแปลงนะอาจจะแปลงหนึ่งปลูก2อย่างนะครับปนกันไปนะฮะ
ทำไมปีที่แล้ว
6 ช่อง7ช่องกับพี่อนุวัฒน์
ป้าที่บ้านก็ปลูกของผักชีอยู่นะ
ได้ 14 อย่างเลยนะ 7คนคนหนึ่งปลูก2อย่างเราจะได้ผัก14อย่างไว้กินเนาะนะฮะ นะครับ ส่วนพี่เสือก็ชอบกินคะน้านะฮะก็อาจจะปลูกคะน้านะครับ เพราะคะน้าเนี่ยพอเราตัดต้นมันปุ๊บ
มันก็แตกอีก
มันจะแตกแขนงอีกนะแล้วแขนงของคะน้าเนี่ยอร่อยมากนะฮะแต่ข้อเสียของคะน้าคือ แมลงชอบเนาะนะเป็นผักที่แมลงชอบมากเลยคะน้าเนี่ยนะเราก็ต้องหาวิธีเนาะนะเดี๋ยวนี้มันมีวิธีที่ใช้สมุนไพรนะมากำจัดแมลงมากำจัดศัตรูพืชได้นะครับมันจะเป็นว่าจะต้องใช้ยาเนาะนะครับ
ยังไม่ถึง
ยาย ทำให้หมูเรา
ขอบคุณทุกท่านนะฮะคุณน้อยสวัสดีครับผมขอบคุณนะครับ คุณคูเปอร์สวัสดีครับผมขอบคุณนะครับนะครับ คุณประภัยดีๆนะฮะสวัสดีสนุกดีทำสวนคนละแปลงครับผมนะคุณ DJ USA เนี่ย yes นะ grow your own vegetable ใช่ครับผมเนาะนะปลูกผักให้นะตัวเองได้มีผักกินนะแล้วก็สำคัญเลยปลอดภัยปลอดสารพิษเนาะถ้าเราไปซื้อผักตลาดสารเคมีเนาะยาฆ่าแมลงมันเยอะใน FC นะครับ
ขี่รถยังไงลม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 
มันอันนี้มันเร็วแล้วมันเบรกแล้วมันก็เลยปัดแล้วที่ดินนี้มันล้มไวไง
ขอบคุณนะครับพี่ราตรีสวัสดีทุกท่านนะนะครับขอบคุณนะครับผม ขอบคุณนะครับคุณป้ายุ้มนะฮะขอบคุณนะครับคุณมาลัยสวัสดีครับผม
ดินมันล้มไวดีนะมันโดดกระโดดออก
นะคุณจำลองสวัสดีครับผมนะฮะขอบคุณครับ
เมื่อกี้มันยอมทิ้งรถ กระโดดออก
รู้จักเอาตัวรอดแล้ว
นะคุณโสภาสวัสดีครับผมนะฮะคุณอารัญญาทักทายคุณแม่ราตรีนะฮะขอบคุณนะครับคุณอามินาอับดุลเลาะห์นะฮะได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นนะน้องเสือครับผมพี่ราตรีนะฮะ นะคิดไว้มากสุดคง 10 ถึง 12 กระสอบ
คนที่น่ะ ที่อยู่กินอะไร บอก
ฮะ
คนที่นะเข้าอยู่สุด
นะ FC เดี๋ยวพี่เสือขอลงไลฟ์ก่อนนะครับเดี๋ยวไปลงคลิปไม่ทันสวนะครับ
เข้าลงกินอะไร
ยัง
ย่าชิ FC บอกว่าตาก3แดดพอถ้ามากกว่านั้นข้าวมันจะ
กรอบ
กรอบเวลาเราไปสีข้าวเม็ดไม่สวย
มันจะหัก
อ๋อโอเค
มันจะหัก
โอเค
ตาก 3 แดดพอ
สามแดดก็สามแดด
พอได้ยินใครพูดปากห้าแดด
โอเค
ค่อย
พงสุดา ขอลงไลฟ์ก่อนนะฮะเดี๋ยวลงคลิปไม่ทันสวนะฮะโชคดีมีความสุขทุกท่านนะครับ ฝากไปชมคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ
เอาเดี๋ยวก็ไปเคลียร์เคลียร์เคลียร์ออกใส่แดด
สวัสดีครับ
เคลียร์ใส่แดดสาม